ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนหลังจากฝนตกก็จะมีความชื้นในนาข้าวเนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับพวกโรคและแมลงหลายชนิดโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลซึ่งตอนนี้ก็พบการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหลายพื้นที่นะครับเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยเป็นแมลงปากดูดอยู่ในอันดับโฮมอปเทอร่าแมลงชนิดนี้จะดูดกินน้ำเลี้ยงที่บริเวณโคนกอข้าวนะครับหลังจากที่ดูดกินแล้วเนี่ยก็จะทำให้ข้าวเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่า hopper burn ก็คืออาการไหม้เป็นหย่อมๆนอกจากดูดกินน้ำเลี้ยงโดยตรงแล้วนะครับยังเป็นแมลงพาหะที่ถ่ายทอดเชื้อไวรัสโรคจูนะมาสู่ต้นข้าวถ้าเกิดกรณีที่เป็นไวรัสแล้วเนี่ยผลผลิตก็จะเสียหายโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พี่น้องชาวนานะครับป้องกันโดยวิธีผสมผสานตั้งแต่การใช้พันธุ์ข้าวที่ต้านทานต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังต้องใช้อัตราการหว่านข้าวที่ไม่หนาแน่นเกินไปก็คือโดยเฉลี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลต่อไร่เพราะถ้าหากเราหว่านหนาแน่นเกินไปเนี่ยต้นข้าวก็จะหนาแน่นการพ่นสารต่างๆก็จะไม่ถูกโคนกอข้าวซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหรืออาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนจากนาหว่านมาเป็นนาดำก็จะลดการระบาดได้ถ้าเกิดสำรวจพบก็อาจจะต้องมีการใช้สารหรือว่าใช้ชีวภัณฑ์นะในการจัดการสำหรับชีวภัณฑ์ที่ใช้ในการจัดการเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลก็คือเชื้อราขาวบิวเวอเรียซึ่งเชื้อรานี่ก็เป็นตัวที่สามารถลดปริมาณของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้นะครับนอกจากสารชีวภัณฑ์แล้วนะครับในช่วงแรกๆถ้ากรณีพบเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในข้าวอายุไม่เกิน สี่สิบ วันเนี่ยก็แนะนำให้พี่น้องชาวนานะครับเลือกใช้สารที่มีผลกระทบน้อยต่อศัตรูธรรมชาติโดยเฉพาะมวนเขียวดูดไข่นะครับอย่างเช่นสารในกลุ่ม เก้า บี เนี่ยกลุ่ม เก้า บี ก็จะมีตัวไพเมโทซีนนะครับซึ่งไพเมโทซีนก็จะเป็นสารที่มีประสิทธิภาพในการลดปริมาณของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้โดยมีกลไกการออกฤทธิ์ไปยับยั้งขบวนการกินของแมลงหลังจากที่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยดูดกินใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีหลังจากนั้นก็จะไม่อยากกินอาหารนะแล้วก็จะทยอยตายโดยใช้เวลา สองถึงสาม วันเนื่องจากว่าอดอาหารนะครับซึ่งสารในกลุ่มนี้ก็จะเป็นสารที่กระทบน้อยมากสำหรับแมลงที่ไม่ได้ดูดกินต้นพืชโดยตรงอย่างเช่นตัวห้ำพวกตัวห้ำก็จะกินตัวแมลงพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลไม่ได้ดูดกินข้าวโดยตรงก็เลยกระทบน้อยต่อศัตรูธรรมชาติอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นอีกกลุ่มที่มีผลกระทบน้อยต่อศัตรูธรรมชาติเช่นเดียวกันก็คือสารในกลุ่มเบอร์สิบหกบูโปเฟซีนเช่นเดียวกันก็มีกลไกในการยับยั้งการลอกคราบเน้นหนักไปที่การกินหลังจากที่แมลงดูดกินแล้วก็จะทำให้ ตัวอ่อนไม่ลอกคราบส่วนตัวเต็มวัยตัวตัวแก่หรือตัวแม่ก็จะไม่ตายแต่ว่าสารในกลุ่มนี้ก็จะยับยั้งการวางไข่ได้นะอีกกลุ่มหนึ่งที่แนะนำในช่วงข้าวอายุไม่เกิน สี่สิบ วันก็คือกลุ่มหมายเลข ยี่สิบเก้า ฟลอนิคามิดกลไกการออกฤทธิ์ก็คล้ายๆกับกลุ่ม เก้า บี แต่ว่าจุดทำลายอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับก็สามารถใช้สลับหมุนเวียนกันได้นะครับกรณีที่ข้าวอายุมากกว่า สี่สิบ วันสารสามกลุ่มนี้ก็ยังใช้ได้แต่ไม่ควรใช้ติดต่อกันเกินสองรอบในช่วงประมาณ สิบห้า วันเนี่ยนะหลังจากที่เราใช้ไปแล้วสองรอบอาจจะต้องหยุดใช้สารในกลุ่มนี้แล้วก็มีการใช้สารในกลุ่มอื่นในการใช้สลับอย่างเช่นกลุ่ม ซี เอ ก็จะมีตัวไดโนติฟูแลน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส จี ก็จะนำมาใช้สลับได้หรือจะเอาตัวไดโนติฟูแลนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส จี เนี่ยไปบวกกับสารในกลุ่ม สอง บี ฟิโปนิลนะครับกรณีที่มีการระบาดรุนแรงอาจจะต้องมีการใช้สารสองกลุ่มเนี่ยบวกกันเข้าไปนะครับโดยใช้อัตราตัวสารไดโนติฟูแลน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอส จี อยู่ที่ประมาณ สิบ กรัมแล้วก็บวกด้วยสารกลุ่ม สอง บี ฟิโปนิลสูตร ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส ซี เนี่ยอัตราประมาณ สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรก็จะสามารถลดจำนวนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะเลือกใช้สารเคมีนอกจากใช้สารที่มีประสิทธิภาพแล้วพี่น้องชาวนาอาจจะต้องงดเว้นสารบางชนิดที่อาจจะก่อให้เกิดการระบาดเพิ่มของตัวเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอย่างเช่นสารในกลุ่ม สาม เอ นะโดยเฉพาะ สาม เอ ที่เป็นพาริทอยไทป์ที่สองก็จะได้แก่พวกไซเปอร์เมทินแลมดาไซฮาโลทินเดลต้าเมทินเบต้าไซฟูทินเฟนเวอริเลตอัลฟาไซเปอร์เมทินถ้าเกิดมีการใช้สารในกลุ่มนี้ติดต่อกันก็มีความเสี่ยงทำให้เกิดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลระบาดมากขึ้นนะครับก็ฝากพี่น้องชาวนาหมั่นสำรวจแล้วก็ใช้สารตามคำแนะนำแล้วก็มีการจัดการอย่างวิธีผสมสารครับ